เหรียญหลักยอดนิยมตลอดกาลนะครับเหรียญหล่อไตรมาสรวยทันใจเนื้อเหล็กน้ำพีองค์นี้หมายเลขสามเจ็ดหนึ่งนะครับจัดสร้างสามร้อยเก้าสิบเก้าองค์ไตรมาสรวยทันใจปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามวัดป่าหนองหล่มจังหวัดสระแก้วสภาพเดิมๆนะครับถือว่าหล่อได้เต็มนะครับนี่ฮะเม็ดประคำหน้าตาล่องยันติดชัดลึกเลยทีเดียวคาบเบ้าเดิมอยู่ครบหมดเลยนะครับในเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญหลักยอดนิยมแล้วก็มากด้วยพุทธคุณนะครับเหรียญเหล็กน้ำพีถือว่าเป็นยอดนิยมลำดับต้นๆเลยนะครับในการถูกพูดถึงนะครับมาพร้อมตลับทองแบบหนาๆหนึ่งใบ อันนี้ประมาณยี่สิบกว่ากรัมนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะเดี๋ยวชั่งใหม่ให้ได้นะครับในส่วนของใครที่กำลังมองหาอยู่เนี่ยโอ้โหดูฮะด้านหลังชัดลึกเลยทีเดียวนะครับนี่ฮะคราบดินคราบเบ้าครบเลยทีเดียวนะฮะจานยันมะอาอุนะครับณมะอาอุแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับตลับเนี่ยเพื่อนๆท่านใดนะชอบก็เอาไปด้วยทั้งตลับก็ได้หรือว่าอยากจะได้พระอย่างเดียวก็ยินดีนะครับรับเช่าให้เช่าพระเครื่องหลวงปู่หมุนและเกจิยอดนิยมทั่วไปโทรมาได้เลยนะครับ